ท่านทั้งหลาย วันนี้จะได้ นำ พระธรรมของพระพุทธเจ้ามา ในหลักของ สุขของฆราวาส ผู้ครองเรือน ท่านทั้งหลาย ฆราวาสก็คือผู้ครองเรือนผู้ที่ไม่ได้บวช สุขของฆราวาสของผู้ครองเรือนหรือของคฤหัสถ์นั้น พระพุทธองค์ท่านทรง ฝากไว้สี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง สุข จากจากการ ไม่เป็นหนี้ อินาทานังทุกขังโลเก การเป็นหนี้เป็นทุกข์ที่สุดในโลก พูดถึงตรงนี้ญาติโยมโอ้ยท่าน พูดได้เนี่ยมันทำยากนะ ไม่เป็นหนี้ใน ขนาดรัฐบาลเองยังเกิดมาปั๊บคนที่เกิดมาปั๊บเป็นเลยนะตอนนี้ หลายคนเถียงเลย ในที่นี้ก็คืออาจจะเป็น หนี้ที่เรา เอามาจ่ายแบบสุรุ่ยสุร่าย ไอ้คนเป็นหนี้เราอยากรู้ว่ามันเป็นมันทุกข์ยังไงนะโยมนะ ลองเข้าไปดูเลยนะ หาเงินให้ค่าหนี้นี่ ตมาอยู่กับครอบครัวที่ พ่อแม่เป็นหนี้เป็นสินโอ้ยพ่อแม่ไม่มีความสุขเลย คนที่เป็นหนี้เนี่ยใครไม่เคยเป็นเนี่ยเราไม่รู้หรอก แต่ถ้าเคยเป็นเนี่ยเราจะเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจเนี่ย ก็จะทำให้เรามอง มองปัญหาให้เป็นปัญญา เป็นหนี้จากถ้าเป็นหนี้ในระบบหนี้รัฐบาลไม่ต้องกลัว แต่เป็นหนี้นอกระบบ โอ้โหน่ากลัวนะ น่ากลัวอย่างไร ไม่ได้ ผลัดวันประกันพรุ่งหนึ่งสองสาม รุนแรงเลยนะซ้อมก็มีนะ อันนี้คือหนี้นอกระบบ เป็นจริงไหมจริง ทุกคนเคยเจอไม่เจอ นั่นก็คือสุขจากการคนที่เป็นหนี้เนี่ยมันทุกข์มาก แต่มาทำไมถึงเอาข้อสองมาก่อนสุขจากการมีทรัพย์ อาจจะไม่ได้เรียงนะสุขก็คือตามหลักของฆราวาสธรรมก็สุขจากการมีทรัพย์สุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ สุขจากการ ไม่เป็นหนี้แล้วก็สุขจากการทำงานปราศจากโทษ เมื่อกี้พูดถึงอีกข้อที่มันมีปัญหามากที่สุดในตอนนี้ก็คือเป็นหนี้ คนที่เป็นหนี้เนี่ยมันทุกข์ เพราะงั้นวิธีแก้ก็คือให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ค่อยๆอุดรูรั่ว เป็นหนี้ตรงนั้นนิดหนึ่งตรงนั้นนิดหนึ่งตรงไปไปมาๆไม่รู้ เยอะมาก อันนี้สุขเกิดจากการ ไม่เป็นหนี้ แล้วก็ย้อนมาข้อหนึ่งเลยนะ สุขจากการมีทรัพย์ หาเงินไว้ทำอะไร หาเงิน ทำงานเพื่ออะไรทำงานก็เพื่อเงิน มีเงินแล้วทำอะไรอยากได้บ้านก็ซื้อบ้านอยากได้รถก็ซื้อรถ อยากทำอะไรที่มันมีความสุขก็ทำไป นั่นก็คือสุขจากการมีทรัพย์ ทำงานได้เงินได้ทอง ก็นั่นคือได้ความสุขแหละ แต่แต่ว่าความสุขนั้นมันอยู่กับเราไหม อาตมาเคย เห็นอาหารรสชาตินี้นะอร่อยมากอยากอยากทานมาก ปรุงแต่งมากเลยนะโยมนะ โอ้ยอยากจะทานแต่ไม่มีเงินเพราะมันแพง ผลสุดท้ายก็ไม่กล้าทาน ไปไปมามาพอไปได้ทานแล้วพอมีเงินไปซื้อไปใช้จ่ายแล้วคือใช้จ่ายทรัพย์แล้ว โอ้ย มันก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ อันนี้ข้อที่หนึ่งก็คือสุขจากการมีทรัพย์เราก็เอาทรัพย์นั้นไปใช้จ่าย มาข้อที่ข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือสุขจากการ ใช้จ่ายทรัพย์ อยากซื้ออะไรเมื่อกี้ที่พูดแล้วนะ แล้วก็ข้อที่สามก็พูดเริ่มต้นตั้งแต่การไม่เป็นหนี้แหละ แล้วก็ข้อสุดท้ายเขาก็บอกว่าทำงานที่ปราศจากโทษ อาจจะไม่อธิบายยาว สุขของคฤหัสถ์ สี่อย่างด้วยกัน ข้อทำงานที่ปราศจาก ทำงานที่มีปัญหาทำงานเขาก็บอกว่าทำงานที่มีโทษ ก็เหมือนกับคนที่กินอาหารที่มีพิษ ทำงานที่มีโทษเป็นยังไงก็เป็นผิดกฎหมายผิดศีลธรรม ทำงานที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม พวกนี้อันตราย เผลอเมื่อไหร่ มันเอาเราทันที กินอาหารที่มีเชื้อโรคก็เหมือนกัน เพราะงั้น ในคฤหัสถธรรมเนี่ยพระพุทธองค์บอกหลักไว้เลยนะ เมื่อเป็นอย่างนี้เราจะต้องทำยังไงแต่อาตมามาอธิบายเยอะเลยก็คือจากความเป็นหนี้เอามาก่อนเขาเลย ก็สรุปแล้วก็คือเราทำยังไงเราถึงจะมีความสุขได้ก็คือหนึ่ง สุขจากการ มีทรัพย์ ก็ต้องทำงานให้งานที่มั่นคง ให้ลูกได้เรียนหนังสือแล้วก็ทำงานที่มั่นคง งานที่มั่นคงไม่จำเป็นจะต้อง เป็นข้าราชการหรือ ทำงานที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นงานที่ธรรมดาธรรมดาแต่มีความสุขกับงานที่เราทำ หนึ่งสุขจากการมีทรัพย์เมื่อมีงานมันก็มีเงินข้อที่สองสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ ใช้จ่ายเมื่อมีเงินแล้วก็มาใช้จ่ายอยากได้อะไรเราก็ทำได้ แต่พอได้มาแล้วก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ หลายๆคนของเก็บ มากกว่าของใช้ เก็บไว้เยอะเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อมาเยอะมาก เพราะอยากมีความสุข ใช้จ่ายทรัพย์ไปที่ไหนก็ซื้อตรงนั้น แต่เอามาใช้ไหมนานๆใช้ที ปีหนึ่งใช้ครั้งก็มี บางปีไม่ได้ใช้เลย อันนั้นคือข้อที่สองและข้อที่สามก็คือความไม่เป็นหนี้ สุขจากการไม่เป็นหนี้แล้วก็ ข้อสุดท้ายก็คือสุขจากการทำงานที่ปราศจาก โทษภัยต่างๆก็คือทำงานที่ ไม่เป็นโทษกับบ้านเมืองไม่ผิดกฎหมาย เหมือนกับคนที่ทานอาหารแล้วว่าถ้าทานอาหาร มีเชื้อโรค เราอาจจะต้อง คิดถึงเมื่อไหร่อาจจะต้องตายเลยนะเพราะเชื้อโรคไม่รู้มันจะเข้ามาเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าภูมิของเรามันจะมีความคุ้มกันพอไหม เหมือนกับคนที่ทำงานผิดกฎหมายบ้านเมืองก็เหมือนกันมันมีโทษอันตราย แล้วก็ครอบครัวผลสุดท้ายก็ครอบครัวก็อยู่ไม่ได้ถ้าทำงานสุจริต แล้วเนี่ยเราก็จะมีความสุขจะไปอยู่ตรงไหนนั่งตรงไหนก็อยู่สบายอยู่อย่างมีความสุขงั้นฝากทุกคนนะสุขจากการ ทำงานสุขของคฤหัสถ์สี่อย่างหรือสุขของคฤหัสถ์สี่อย่างก็ขออนุโมทนาบุญขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีทุกคนเทอญ